สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กุญแจซอลหนีออกจากบ้านมีลูกสามหลังตัดขาดพ่อเตรียมคืนวงการ ส่องชีวิตปัจจุบันกุญแจซอล ป่านทอทองบุญทองอยู่กับสามีและลูกๆพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่สามีไปเที่ยวด้วยอบอุ่นมากเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับกุญแจซอล ป่านทอทองบุญทองอดีตนางเอกสาวชื่อดังที่ได้มีปัญหากับครอบครัวอย่างนึกคิดบุญทองและมุกดาบุญทองจนหนีออกจากบ้านไปจนกระทั่งในเวลาต่อมาก็มีข่าวออกมาว่ากุญแจซอลได้ตั้งครรภ์กับสามีนักบินชนัดเลิศพัฒนาไทยที่แอบย่องเงียบไปแต่งงานปัจจุบันกุญแจซอลมีลูกสามคนโดยกุญแจซอลได้หนีออกจากบ้านและไม่กลับมาบ้านอีกเรียกได้ว่าเป็นดราม่าครอบครัวที่โด่งดังและมีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากอยู่ในขณะนั้นล่าสุดทางด้านกุญแจซอลได้ออกมาโพสต์รูปภาพไปเดินเที่ยวตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรากับครอบครัวโดยมีสามีและลูกๆพร้อมพ่อแม่สามีด้วยซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตามากๆและวันนี้ทางเราก็นำภาพครอบครัวของกุญแจซอลหลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวจะอบอุ่นขนาดไหนไปชมกันเลยครับซึ่งภาพที่กุญแจซอลได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาแฟนๆต้องขยี้ตารัวๆกันเลยทีเดียวเพราะว่าคุณแม่ลูกสามสวยมากจนจำแทบไม่ได้โดยเจ้าตัวได้โพสต์รูปครอบครัวไปและมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างมากมายว่ากุญแจซอลนั้นสวยมากๆแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วก็ตามโดยงานนี้กุญแจซอล ป่านทอทองก็ได้โพสต์ระบุข้อความเป็นอีโมจิหัวใจโดยได้มีแฟนคลับจำนวนมากถึงกับเอ่ยปากชมว่าเธอสวยมีแววคล้ายนางเอกซาร่าเลชเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ